บ้านใหม่นะคะเพิ่งสร้างเสร็จนะคะ พร้อมเข้าอยู่ มีสระว่ายน้ำนะคะ พร้อมที่จอดรถมากกว่า สี่ถึงห้า คันเลยนะคะ อยู่กลางใจเมืองสุดๆเลยค่ะ หลังพาราไดซ์นี่เอง ซอยพรีเมียร์หนึ่งแยกสิบหกนะคะ ใครที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ ตามหา บ้านหลังใหญ่ตอบโจทย์นะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ อยากให้อยู่ด้วยกันนะคะ มีสระว่ายน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มีพื้นที่จอดรถมากกว่า สี่ถึงห้า คันเลยนะคะ ขนาดพื้นที่ค่ะ สองร้อยสิบหก ตารางวาเลยนะคะ สองร้อยสิบหก ตารางวาของเราเนี่ยนะคะ มีพื้นที่สวนนะคะ ให้วิ่งเล่นนะคะ ให้เดินนะคะ ออกกำลังกายนะคะ วิ่งเล่นนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ถึง สี่ ชั้น มากกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรเลยนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่มากๆเลยนะคะ มีลิฟต์นะคะสำหรับขึ้นลงด้วยนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ หรือผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย หรือถ้าใครเดินทางไปต่างประเทศบ่อยนะคะ กระเป๋าก็ลากเข้าลิฟต์ลงลิฟต์ได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ใกล้ห้างใหญ่ๆมากมายเลยนะคะ แถมใกล้โรงเรียนนานาชาติมากมายเลยนะคะ ใครที่ตามหาบ้านหลังใหญ่นะคะ ไม่แพงนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ แอบกระซิบนะคะ ตรงนี้ไม่มีค่าส่วนกลางด้วยนะคะ